สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามาทำขนมจีนน้ำเงี้ยวกันนะคะ อันนี้คือส่วนผสมทั้งหมดของขนมจีนน้ำเงี้ยวค่ะ เครื่องปรุงพริกแกงก็มีดังนี้นะคะ มีหอมแดง มีกระเทียม มีพริกแห้งเม็ดใหญ่ เม็ดเล็ก เอาไปคั่วก่อนนะคะ เอาไปคั่วให้มันเกิดความหอม แล้วก็มีผักชี คือรากผักชีนะคะ รากผักชี มีถั่วเน่า วันนี้ใช้ถั่วเน่าสองแผ่นค่ะ มีหมูสับ กระดูกหมู เลือดไก่ กระเทียมเจียว หนังปอง แล้วก็มีผักที่เอาไว้กินกับขนมจีนน้ำเงี้ยวนะคะ มีมะเขือเทศ มะเขือเทศนี่ใช้ลูกเล็กนะคะ เพราะมันจะได้รสชาติของความเปรี้ยว ทำให้อร่อยขึ้น น้ำเงี้ยวมันจะต้องมีรสเปรี้ยว เค็ม มันถึงจะอร่อย แต่จะต้องเปรี้ยวจากมะเขือเทศค่ะ เราต้องใช้มะเขือเทศลูกเล็กนะคะ เครื่องปรุงก็มีคนอร์ น้ำปลา แล้วก็ เอ่อ เต้าเจี้ยวค่ะ เดี๋ยวเราต้องมาตำถั่วเน่าก่อนนะคะ อันนี้ถั่วเน่านี่เรา เราปิ้งมาแล้วนะคะ ปิ้งมาแล้วมันจะเกิดความหอม มันจะได้หอม เราจะตำถั่วเน่าก่อน แล้วเครื่องปรุงทั้งหมด เดี๋ยววันนี้จะใช้เครื่องปั่นค่ะ เพื่อความเร็วและสะดวกสำหรับแม่ครัวยุคใหม่นะคะ เดี๋ยวตำถั่วเน่าก่อนเลยค่ะอันนี้ถั่วเน่าเราก็ตำละเอียดดีแล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็เอาใส่โถปั่นเลยค่ะแล้วก็ใส่เครื่องแกงลงไปค่ะ ใส่พริก ใส่หอมกระเทียม รากผักชี ใส่ลงไปเลยนะคะ เติมน้ำค่ะ เติมน้ำใส่ไปให้พอปั่นได้นะคะ อ่า ประมาณนี้ก็น่าจะปั่นได้แล้วล่ะค่ะ พอเราปั่นได้ละเอียดประมาณนี้แล้วนะคะ เราเติมมะเขือเทศลงไปด้วยเลยค่ะ เราเติมไปครึ่งหนึ่งนะคะ เติมมะเขือเทศไปประมาณ ครึ่งหนึ่งของอันนี้นะคะ แล้วก็ที่เหลือก็ปล่อยไว้ เอาไว้ใส่ไว้ในหม้อ ให้มันมองเห็นว่าเออมีมะเขือเทศสวยๆนะคะ แต่อันนี้ปั่นลงไปเพื่อให้มันมีรสเปรี้ยวค่ะ ถ้าปั่นละเอียดแล้วรสมันจะออก ออกมารสเปรี้ยวแล้วมันจะดู อร่อยขึ้นค่ะ แบบนี้นะคะ เหลือไว้ประมาณครึ่งนึง เหลือไว้ประมาณนี้ แล้วก็ปั่นต่อเลยค่ะ นี่คือน้ำที่เราต้มดอกงิ้ว กับกระดูกหมูไว้นะคะ ต้มไว้ก่อนแล้ว เดี๋ยวพอเดือดอย่างนี้เราก็พยายามซ้อนฟองทิ้งนะคะ เอาฟองทิ้งค่ะ แล้วเราก็ใส่พริกแกงลงไปเลย ใส่มะเขือเทศค่ะ พอเดือดแล้วใส่หมูสับลงไปเลยค่ะ ใส่เลือดไก่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนค่ะ คนให้หมูแตกออกจากกันนะคะ พอเดือดดีแล้วเราก็มาปรุงรสกันเลยนะคะ เติมเต้าเจี้ยวค่ะ เต้าเจี้ยวปริมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ ใส่ผงปรุงรสไปประมาณครึ่งช้อนค่ะ ประมาณนี้นะ นิดเดียว แต่ก็ใส่เกลือป่นไปประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องเยอะค่ะ ปลายช้อน แล้วเราก็มาชิมรสกันดูนะคะ เสียงดังมากเลย เพราะว่าอยู่ใกล้ถนนนะคะ รถวิ่งเสียงดัง อืม เอาเค็มอีกหน่อยนึง เดี๋ยวเหยาะน้ำปลาลงไปอีกนิดนึง ใส่คนอร์เพิ่มไปอีกนิดนึง เราต้องคอยชิมดูนะคะ ทำกับข้าวต้องชิมค่ะ อย่ากะเอาแล้วก็เออข้าวนี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอร่อยอร่อยไม่ใช่ เราต้องทำแล้วชิมชิมตลอด ทำกับข้าวแล้วไม่ชิมนี่มันไม่ชัวร์ค่ะ รสชาติของน้ำเงี้ยวนะคะ มันก็จะมีรสเค็ม แล้วก็มีรสเปรี้ยวของมะเขือเทศค่ะ จะมีแค่สองรสแค่นี้ค่ะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ประมาณนี้ก็ได้แล้วค่ะ พร้อมจัดเสิร์ฟได้แล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปจัดเสิร์ฟให้ดูนะคะ ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ข้นดีแล้ว รสชาติของน้ำเงี้ยวนี่มันก็จะเป็นรสเค็ม เปรี้ยว เปรี้ยวของมะเขือเทศนะคะ จะมีแค่สองรสค่ะ น้ำเงี้ยว เค็มเปรี้ยวแค่นี้เอง แล้วเดี๋ยวจะไปจัดเสิร์ฟให้ดูนะคะ ขนมจีนน้ำเงี้ยวพร้อมจัดเสิร์ฟแล้วค่ะ น่าทานไหมคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปขนมจีนน้ำเงี้ยวไว้แค่นี้นะคะ ถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ